ไฟดับ โอเคครับผมตรงกลางก่อนเลยนะครับหนึ่งสอง
พี่ตำลึง
ครับ
พี่ตำลึงผมนั่งเลยนั่งเลย
เกลลูก
นั่งข้างหลังเลย
ตัวนั้นหนึ่งสอง
โทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ข้างหน้าหัวติดตามฝั่งตรงนี้ พร้อมครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หนึ่งกล้องนะครับหนึ่งกล้องนะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามด้านหลังนะครับด้านหลังนะ โอเคเชิญครับ
ครับวิดีโอหน่อยนะ
เกลยิ้มหน่อยครับเกลข้างหน้าเกลข้างหน้า นี่จ้าซ้ายมือ
โอ้ยจังหวะนี้ยังได้พี่น็อต
พี่ชมครับผมโต๊ะนาทีครับผม พี่แก้วครับ พี่ชมครับพี่แก้วฟังทีนะ
อ่าเป็นคิวอะไรยี่หว่าพูดได้เลยนะต่อไปขอเป็นเรียนเชิญคิวถ่ายรูปอะไรเงี้ย
โอเคครับผมเข้าขอมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม พี่ชมครับด้านนี้นะหนึ่งสอง นะครับหนึ่งสอง
หนึ่งภาพครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่าด้านหลังครับ
ข้างหลังเลยนะจ๊ะ ครับ
เดี๋ยวให้พี่
พี่สุภา
โอเคขอกล้องกลางนะครับ ได้ครับพี่หมาได้หนึ่งสองสาม โอเค ขอขยับนิดเดียวครับผม พี่ชมครับพี่ชมขอขยับนิดเดียวโอเคพี่ชมตามครับโอเคหนึ่งสองสามเกลลูก เกลลูกหนึ่งสองสาม
เกลจ๋า ตุ๊กตาด้วยลูก
เกลจ๋าเกลจ๋า
กล้องครับผมกล้องนะกล้องหนึ่งครับหนึ่งสองเอาหมุนหนึ่งสอง เอามองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ด้านหลังครับ
คุณเก่งค่ะ
เราถ่ายรูปเพลง ขอถ่ายได้ไหม
มามามา
ได้จ้ะก้มให้ผมได้ไหม
ได้เอามาเอามาเอามา
เจ็ดสิบ
เอาเอาโอเค
ก้มได้ไหมก้มได้ไหม
ปั๊บปั๊บปั๊บนะ
ขยับซ้ายผมนิดนึงขยับซ้ายผมนิดเดียว
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ส่งให้พี่เดี๋ยวส่งให้
ส่งให้ต้องหลักนะครับ
เอามองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวยังแหมไม่ไหว โอเคเปลี่ยนกล้องด้านนู้นครับกล้องนู้นนะกล้องนู้นกล้องนู้นครับ
ด้านหลังครับด้านหลังเลย
โอเคขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับบ๊ายบายเรียบร้อย
ครับกล้องนี้นิดนึงครับกล้องนี้นิดนึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคด้านหลังครับ
มอนมอนพี่ต้องพี่ต้องพี่ต้องไปนะไหวเออ
เมื่อกี้ให้ไปเนี่ย ให้ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ
โอเค มองกล้องครับผมมองกล้องเลย